สวัสดีค่ะ ช่วงเปิดกล่องเปิดถุงกับพี่พีมมีคนหลายคนว่าอ้าวทำไมมันมาเป็นกล่องมันมีเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ พี่พิมสั่งซื้อของโดยยี่ห้อ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าซื้อผ้าบางชิ้นเราก็ซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันนะคะว่าถุงนี้เป็นอะไรนะคะ ถุงนี้เป็นชุดที่สวยงามมากเลยค่ะ เป็นกระโปรงค่ะ นี่ค่ะ เป็นเสื้อยังไง ก็ทุกคนก็ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ หาซื้อกันได้นะคะ นี่เป็นแบบเสื้อเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักไหมโชว์ไหล่ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นแบบผ้า สีฟ้าๆนะคะ เห็นไหมประมาณนี้ แล้วก็กระโปรงค่ะ ก็เป็นกระโปรงลายดอกกุหลาบ เห็นไหม นี่ค่ะ น่ารักไหม เสื้อก็ จะใส่เสื้อตัวไหน เสื้อสีดำเปิดไหล่ก็ได้ เข้าใจไหมคะ กระโปรงมันก็จะน่ารักน่ารัก แบบผู้หญิงผู้หญิง เป็นลายดอกกุหลาบ